เพื่อคนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ว่าก่อนหน้าเนี่ยคนแปร่ได้เรียนรู้อย่างมาก่อน และก่อนหน้าที่เขามาถึงเขาเนี่ย เขามีฮู้อย่างมาก่อนเอาอันนั้นมาปรับใจเรื่อยๆมันจะกลายเป็นตำราใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็พัฒนาจากสิ่งที่เขามีอยู่ไปต่อทางหน้าได้ครับนอกจากที่เขาเนี่ยการอยู่คนเดียวหรือว่ากลุ่มของเขาแล้วยังมีหลายคนที่เขาจัดการ จากสิ่งที่เขามีอยู่ จากความเป็นท้องถิ่นจากความเป็นตัวตนของเขา
หันความใจกว้างของโครงการครับว่า รึอิสระมากในการเราที่จะค้นหาตัวเราเอง
เปิดโลกทัศน์ใหม่คือคนในเมืองแพร่เนี่ยพบเห็นแนวทางที่จะ ดำเนินกิจการต่อไปครับ สามารถที่จะ สร้างเอกลักษณ์ของเมืองแพร่ได้
เห็นวิถี ว่าทุกบางอย่างอ่ะสามารถมาปรับมาเสริมกันได้นะครับเพื่อต่อยอดอนาคตของเขานะครับเป็น product ใหม่ของแปร
อย่างน้อยเนี่ยมันได้ช่วย ท้องถิ่นของเราได้ช่วยบ้านของเราเนี่ยอย่างน้อยให้เขาได้มีโอกาสได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากขึ้นเขาอาจจะ มีความรู้ทางด้านการออกแบบอย่างเนี้ย เขายินดีที่จะมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนนะครับผมรู้สึกว่ามันคือความท้าทายหนึ่ง มันทำให้ผมได้เห็นทั้งตัวเองแล้วก็เห็นทั้งผู้คนเนาะ ขอให้ลงมือทำเถอะ ยังไงมันก็ไปได้ครับมันมีคนพร้อมช่วยเหลือ
ณวันนี้นี่กลุ่มร้อนนี่คือเป็นงานถือว่าเป็นงาน พัฒนาจากหัตถกรรมมาเป็นหัตถศิลป์มันคือจิตวิญญาณของบ้านนาแหลมเราจึงต้องมาผสมผสานกันโดยการ ฟื้นฟูเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนสำหรับคนแพร่นี่คือวัฒนธรรมการแต่งกาย นี่คืออัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่
มันมีความงดงามที่ว่าจับต้องบ่ได้เกิดขึ้นแบบมันเป็นศิลปะจะโดนใจนะครับ มันมีเสน่ห์ในตัวของมัน เป็นการเล่าเรื่องของเจ้าบ้านมาก่อน ก่อนที่จะเข้ามาเป็นดนตรีพิธีกรรมครับผม โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่สามารถใจปัญญาในอันด้านการขับซ้อเนี่ยท้าทายกว่าเดิม คณะอาจารย์ที่มา เขาสามารถวิเคราะห์สิ่งที่เขาทำไปได้
ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง หม้อห้อมกับอีโปกติ้งติ่งมันเป็นการทำศิลปะตัวอะเจ้า และมันก็เป็นหนึ่งใบในโลกที่บ่มีใครเหมือนเฮาย่างรอบหนึ่งเขาก็ย่างบ่เหมือนที่แล้ว
รู้สึกดีใจ เอ้ย วงจะตัดชุดใหม่ให้เราเหรอ มันก็เป็นอะหยังที่ แปลกใหม่ดี
การที่ย่าฮื้อผู้ประกอบการอย่างหมู่เนี่ยเปิ้นสามารถทำงานพัฒนางานแล้วก็ขายงาน สร้างรายได้ให้กับตัวเปิ้นเอง คือเราต้องบ่หยุดอยู่กับที่นะครับ เพื่อสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าให้กับตัวเรานะครับ12 ปีกาดกองเก่านี่ชัดเจนที่สุดนะครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับที่ได้รับความรู้จากวิทยากรนะฮะดีกว่าที่เราต้องทำอยู่คนเดียวนะครับหรือคิดคนเดียวทำให้เกิด แนวคิดที่จะพัฒนาต่อยอดไอ้ product ทำให้ รู้ว่ามันจะมี 1 2 3 แล้วต่อยอดไป 4 5 6 ไปได้อย่างไรเรียนเชิญนะฮะผู้ประกอบการนะครับเข้ามาเถอะครับไอ้สิ่งตรงนี้จะทำให้ สิ่งที่มีค่าอยู่แล้วเพิ่มมูลค่ายิ่งขึ้นไป
ได้ความเป็นกันเอง
อบอุ่นค่ะ เป็นกันเองค่ะ
ได้รับไอเดียได้รับ
ค่ะ
ความคิดเพิ่มเติมที่จะประยุกต์ขนมของเราที่มีอยู่ขนมเบเกอรี่ขนมอบให้เข้ากับวิถีของชุมชน
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ให้ความสำคัญ เอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาร่วมครับให้สามารถขับเคลื่อนไปตามวิถี ในชุมชนของเราได้
พอเข้าร่วมโครงการนี้มันก็จะเกิดไอเดียเกิดความรู้เกิดถ่ายทอดกันอีเนี่ยคนนึงฮื้อนิดคนนี้ฮื้อหน่อยมันก็เลยจะก่อฮื้อเกิดชิ้นงานชิ้นใหม่ซึ่งป้าบ่เคยได้ทำมาเจ้า เขาจะได้ชิ้นงานใหม่ซึ่งเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นต้นแบบอีนะเจ้าซึ่งเขาอาจจะไปถ่ายทอดให้กลุ่มอื่นต่อไปนะเจ้าเข้าโครงการนี้เนี่ยรู้สึกว่า มีกูรูให้ความรู้เยอะกลายเป็นชิ้นงานใหม่ที่ว่าชิ้นงานในกลุ่มเดียวกันที่เข้าโครงการนะมาแมทในสินค้าตัวนี้ด้วยกันนะเจ้า
ผมมองว่ากิจกรรมนี้ดีนะครับ โครงการนี้ดี นั่นก็คือการส่งเสริมให้การสืบทอดอนุรักษ์ นะครับ แล้วก็ ทำให้มันยืนยาวขึ้น เราก็จะได้การสืบสานเนาะสืบทอด อย่าท้อครับ เราทำด้วยใจให้นึกถึงจุดที่เรา ทำเราชอบ เรารัก เรา ศรัทธาในสิ่งที่เราทำ ทำครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวมันจะ ดี และดีวันดีคืน
ได้ความรู้ได้ออกตลาดด้วย มีประโยชน์ที่ลูกค้าเรามาเห็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเขาก็มาติดต่อมีออเดอร์บ้าง ส่งเสริมด้านตลาดค่ะ แล้วก็ออกแบบด้วย ขอบคุณหน่วยงานที่มาช่วยกันดูแลไอ้ตรงนี้ให้เรา ได้มีส่วนร่วมออกตลาดด้วยกัน
ดีใจและมีความยินดีอย่างยิ่งเลย ได้ความสัมพันธ์เพื่อนฝูงได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนกันระหว่างกลุ่มระหว่างเพื่อนระหว่างผู้รู้คนหนึ่งฮู้ด้านแหมคนฮู้แหมด้านนี่เนี่ยเจ้ามาแลกเปลี่ยนกันมาส่งมาเสริมกันแล้วได้ตระหนักถึง วัฒนธรรมของเฮาที่มันมีอยู่ สิ่งที่ดีงามแล้วเป็นเขาห้องอย่างเป็นรากฐานของเฮามาเนาะที่อันติมากองเฮาเป็นทุกวันเนี่ย ปัจจัยทางความรู้ตลาดบางครั้งต้องส่งเสริมในการเอามาปลูกมาเลี้ยงเพื่อว่าเขาจะได้บ่ต้องไปรบกวนธรรมชาติเยอะ
ภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดและได้ช่วยเหลือให้เขาได้ มีอาชีพในอนาคตเจ้าผลที่จะได้ในอนาคตคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาชีพรายได้จะตวยมาทีหลังเจ้า อยากให้ หันความสำคัญถ่ายทอด ภูมิปัญญาหรือความรู้ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดเนาะแล้วก็ในอนาคต ลูกหลานของเราก็จะได้มีอาชีพจะได้เห็นคุณค่าของงานฝีมืองานจักสานงานฝีมือบางครั้งเนี่ย คุณค่ามันมากกว่าราคาเจ้า ถ้ามี หน่วยงานได้ช่วยเหลือของเรื่องของการตลาดมีเพิ่มมูลค่าเรื่องราคาขึ้นก็จะทำให้คนที่ทำงานด้านเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปเจ้า
เคยได้เล่นมาเนาะเจี๊ยแต่ก่อนนะเฮาใหญ่มาเฮาก็เอ๊ะ ลองมาฟื้นดูเจ้าเฮาหันแล้วเอ๊ะมันบ่มีให้หันนี่นะเจ้ามันหาถ้ามีก็มีน้อยเจ้าตอนหลังมาเฮาก็ลองไปฟื้นไปเสาะหาดูแล้วก็กลับมาทำเจ้า กลับมาเสาะทำไปเรียนรู้มาพ่องเจ้า เมืองแปนี่เจ้าเป็นหม้อห้อมเนาะเป็นกำนี้ก็เฮาก็ เอาหม้อห้อมมาบวกผสมผสานพ่องเจ้าใส่ประดับตกแต่งเพิ่มเอกลักษณ์คือสินค้าอย่างเงี้ยเจ้าน่าสนใจขึ้น